กราบสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวบันเนาะ ทางช่องห้องบ้านสตูดิโอเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบันก็สิพาพี่พาน้องเนาะไปยามกับหนูเนาะ หรือว่ากับดักหนูเนาะ ตอนนี้บ่าวบันก็อยู่ที่ทุ่งนาเนาะ ออกมาใส่กับอยู่ทุ่งนาเนาะ ใส่แถวห้องบ้านนี่แหละเนาะ ห้องบ้านของบ้านข้อยเองเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆไปนำเลยเนาะ ฟังเสียงนกเสียงหยังฮ้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ข้าวก็เขียวๆ ข้าวนาแซงเนาะ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเนาะไปยามกับหนูเนาะ หรือว่ากับดักหนูเนาะ สิได้จักโตเด้เนาะมื้อนี้ หาก็มาใส่มื้อแรกเนาะ ใส่แถวทุ่ง ก็ชมบรรยากาศไปนำเนาะ บรรยากาศแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องบ่าวบันแหน่เด้อพี่น้องเนาะ